คันนี้แหละที่เราจะเอาไปขายกัน
อยากได้เลย
ขึ้นมาเร็ว
ต่อไปต่อไป
เสี่ยไม่รู้ว่าจะมีเด็กแก๊งมากับเสี่ยหรือเปล่า
รถเท่มากเลยอ่ะอุ้ยโอ้โหเสี่ย ดาวขึ้น
โทรหาน้องเชอรี่ดีกว่า น้องเชอรี่อยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล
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 อีกแล้วนะ ยังเสี่ยยังไม่ได้โทรเลยนะเนี่ย
อ้าว
ว่าไงน้องเชอรี่
ตอนนี้เชอรี่อยู่บนรถ
กำลังไปไหนจ๊ะ
กำลังมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เชอรี่เบื่อชุดนี้แล้วไม่สวยแล้ว
น้องเชอ จะแต่งสวยมาหาเสี่ยอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเสี่ยก็จะแต่งหล่อไปหาเชอรี่เหมือนกัน
วันนี้เชอรี่จะเป็นสาวเซ็กซี่
เซ็กซี่แค่ไหน
ไม่รู้ค่ะต้องมาดูเองค่ะเสี่ย
โอ้เสี่ยอดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเสี่ยขอเอารถไปแต่งหล่อต้อนรับน้องเชอรี่ก่อน
ได้เลยค่ะเสี่ย
วันนี้เสี่ยจะพาไปดูธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งของเสี่ย
ได้เลยค่ะ
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์
เชอรี่รอแล้วอะไรนะ
ธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์
ยานยนต์
ใช่ ขโมยรถนั่นเอง
ว้าว น่าสนใจนะเสี่ย
ทีงานชั่วๆนี่สนใจจังเลยนะน้องเชอรี่
ก็นิดนึงนะคะ
เสี่ยกำลังแต่งหล่ออยู่ เสี่ยเสร็จแล้ว บอกเลยว่าน้องเชอรี่ต้องชอบแน่นอน
ชอบอะไร
ชอบเสี่ยมากกว่ารถแน่นอน
โอ้โห
น้องเชอรี่อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ร้านตัดผมค่ะซ้ายล่างนะคะเสี่ย
เสี่ยเจอแล้ว เสี่ยควรตัดผมใหม่ไหม
ก็ดีนะคะเสี่ย
อยากให้เสี่ยเป็นแบบไหน
เป็นทรงแบบว่าหล่อๆอะค่ะเสี่ย
นี่ยังหล่อไม่พออีกเหรอ
ไม่เอาเชอรี่เบื่อแล้วเชอรี่เป็นคนขี้เบื่อนะคะเสี่ยก็รู้
ร้านนี้อีกแล้วเหรอ ดูเหมือนจะเป็นร้านประจำของน้องเชอรี่
ใช่เลยค่ะ
เสี่ยเอารถมาจอดรอต้อนรับน้องเชอรี่แล้ว
ชิบชิบชิบ เสร็จแล้วค่ะเสี่ย
โอ้
เสี่ย
เซ็กซี่จังเลยน้องเชอรี่
ทำไมเสี่ยถึงไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักทีคะ
ก็รอน้องเชอรี่มาเลือกให้
โอ้โห
แต่งตัวแบบนี้รับงานที่ไหนจ๊ะ
ไม่ได้รับงานแต่จะไปร้องเพลง
ไปร้องเพลง จะร้องอีกแล้วเหรอ
ใช่อุ๊ย สีสวยจังเลย
ชอบไหมคันนี้
ชอบค่ะ
ขึ้นมาเลยเสี่ยจะไปร้านเสื้อผ้า
ว้าวสีสวยมากเลย
แรงด้วยขอบอก
เสีย เสียฉันเลยอยากสักอ่ะ
อยากสักงั้นเหรอ
ใช่
ได้โอเคในระหว่างนี้น้องเชอรี่ไปสักเดี๋ยวเสี่ยจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่โอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเสี่ยไปส่ง เป็นตุ๊กตาหน้ารถของเสี่ยหน่อย
เชอรี่จะกลายเป็นสาวยากุซ่า
เสี่ยเพิ่งแต่งมาใหม่ เชอรี่จะเป็นยากุซ่างั้นเหรอ
ใช่
งั้นเสี่ยก็จะเป็นยากุซ่าด้วย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอุ้ย
รถกูเป็นรอยเว้น
อุ้ยเสียอย่าฆ่าเขา
เสี่ยไม่ชอบ ระหว่างเมียกับรถเสี่ยรักรถมากกว่า
โอ้โห
เสี่ยจะไปซื้อเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง
โอเค
สักลายอะไรเอามาอวดเสี่ยด้วยนะน้องเชอรี่
ได้ค่ะ
โอ้โหร้านเสื้อผ้าตรงนี้ เสี่ยแต่งแบบวัยรุ่นดีไหมเนี่ย เรามาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า
ไม่รู้ค่ะ
Welcome to San Andreas' most exciting store.
เสี่ยว่าเสี่ยต้อง เปลี่ยนเสื้อใหม่หรือว่าเสี่ยไม่ใส่อะไรเลยดี
I like that one.
ถ้ายากุซ่าต้องเป็นแบบนี้
That's
ยากุซ่าของ
โอ
really nice.
จริงเปลี่ยนกางเกงหน่อยแล้วกัน
้
น้องเชอรี่กำลังสักอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
สักตรงไหน
สักตรงข้างหลังค่ะ
ข้างหลังอะไร
ข้างหลังอะข้างหลังอะ
สีดำหรือสีขาว
ฮะ
สีดำหรือสีขาว
คืออะไรอ่ะ
รอยสักน้องเชอรี่อ่ะ
เป็นโจรสลัด
สีดำหรือสีขาว
สีดำ
ดำเงาหรือดำด้าน
ดำเงาสักอย่าง
That's a great price.
ดำเข้มหรือดำอ่อน
ไม่รู้มาดูเอง
เป็นรูปเรือหรือเครื่องบิน
เป็นรูปเรือ
เรือโบ๊ทหรือเรือยอชต์
ไม่บอกแล้วงอน
งอนนานหรืองอนเร็ว
งอนนาน
Your wish is my command.
เสียงอยู่ไหนเนี่ยมายัง
<laughs>
เสี่ยมาแล้วเสี่ยแต่งตัวมาใหม่
ไหน
เป็นยากุซ่า เหมือนเดิม
Thanks. Have a nice day.
บอกเลยว่า แต่งตัวให้เหมาะกับรถเขาแต่งกันแบบนี้ เชอรี่ให้เสี่ยไปรับเลยไหม
มารับเลยค่ะ
รออยู่หน้าร้านห้ามไปไหนอย่าไปรับงานที่อื่นนะเข้าใจไหม
เชอรี่เสร็จแล้ว ไม่รับเลิกรับแล้วเชอรี่รวยแล้ว
รวยเพราะว่า
เพราะว่าปล้นคน
นึกว่ารวยเพราะเสี่ย
เพราะว่าทำงานกับเสี่ยนั่นแหละก็เลยรวย
นี่เขาจะหาว่าเสี่ยเลี้ยงเชอรี่ไม่ดีนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็เชอรี่บอกว่ารวยได้เพราะตัวเองไม่ได้เพราะเสี่ย
ก็เพราะตัวเองอ่ะเสี่ย
โอ๊ย กูขับชนอะไรนักหนาวะไอเวรรถคันนี้มันไม่รักเสี่ยเลยเชอรี่
ก็เสียไม่รักดีอ่ะ
ออกมาเลย รถหน้ายู่หมดแล้ว
มาแล้วค่ะ
ไหนขอดูรอยสักหน่อย
นี่ไงข้างหลังเชอรี่สวยไหม
โอ้โหลายมังกร
ไม่ใช่มังกรมันคือลาย
โจรสลัด
ลายเรือ
เรือโจรสลัดงั้นเหรอเหมาะกับพวกเราจริงๆเพราะเราเป็นโจร
ใช่ค่ะไปค่ะขึ้นรถค่ะ
ผิดฝั่งผิดฝั่งผิดฝั่ง
เอ้า
ถูกฝั่งแล้วเสี่ยขอโทษเสี่ยมือเอง เอาล่ะเสี่ยขอไปเปิดบริษัทแป๊บหนึ่งเสี่ย
เสีย
ว่าไง
เชอรี่ปวดเยี่ยว
ในระหว่างที่เชอรี่ไป เข้าห้องน้ำ เสี่ยจะทำเซอร์ไพรส์ ด้วยการเอารถไปจอดกลางน้ำดีไหม ไม่เอาเราเซอร์ไพรส์เชอรี่ ด้วยการไปย้อนวันวานดีกว่า เดี๋ยวรอเชอรี่มาเราจะกดระเบิดรถ <laughs> เสี่ยรู้แล้วว่าเสี่ยจะทำอะไร เผานางเน่ให้ราบไปเลย เผาให้มันไหม้ไปเลย อยากจะหาแฟนใหม่ฆ่าเชอรี่ดีกว่า
เสียมาแล้วทำอะไรอ่ะ
เสี่ยไม่ได้ทำอะไรหรอก
เสียทำอะไร เสีย
เสี่ยกำลังจะทำให้รักของเรานั้นโรแมนติก
เสียเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เสี่ยจะฆ่ากูอีกแล้วเหรอ
กูมีปืนกูมีปืน
อะไร
กูมีปืน
อย่า ทำเชอรี่
อย่าห้าวกับเสี่ยขอร้องอย่าห้าวกับเสี่ย
อะไรวะ คือคนแค่ไปเข้าห้องน้ำอ่ะแค่ไปทิ้งห้องอ่ะ
น้องเชอรี่อยู่ไหนเสี่ยไปรับ
ไม่ต้องมาลองกู
เสี่ยขอโทษเสี่ยแค่แกล้งเล่นเอง
ไม่ต้อง
ขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ไม่ ไม่
จะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ไอ้คนชั่ว
ฮะ จะไปไหนเชอรี่
ไม่ช่วยด้วย
จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
จะหนีเสี่ยกันเหรอ
ช่วยด้วย
บอกเลยหนีไม่พ้นหรอก
ช่วยด้วยทุกคน
โอ้ยโอ้ยตำรวจโดนตำรวจยิง
สมน้ำหน้าคนชั่ว
จะหนีเสี่ยไปไหนเชอรี่
เสี่ยจะฆ่าฉันเลย
เสี่ยไม่ได้ฆ่าเสี่ยมาง้อ
มันต้องมาง้อฉัน
เสี่ยมาง้อแล้วเชอรี่เสี่ยขอโทษเสี่ยผิดไปแล้ว เชอรี่อย่าหนีเสี่ยสิ
เสีย เสียไปไหน
เรือมันแรงเชอรี่เรือมันแรง
เสียไปไหนอ่ะ
เรือมันแรง
เชอรี่เกือบตายอ่ะ มึงฆ่าเชอรี่ด้วยอะเสี่ย
เสี่ยไม่ได้ฆ่าเสี่ยแค่หยอกเล่นเอง
โอ้โห
เราไปที่บริษัทกันเถอะ
ไปเถอะ
ไปเราขโมยรถแถวนี้เอาเพราะว่ารถเสี่ยจมน้ำไปแล้ว
โอ้โหนี่ไงขึ้นมา
เอาคันไหนดีเชอรี่
คันไหนก็ได้ไปเถอะ
คันนี้ดีกว่าเท่
วิ
อย่าไปสนใจไม่มีใครรู้เรื่อง
ตำรวจมาตำรวจมา
อุ้ย ขอโทษครับคุณตำรวจ
เร็วเร็ว เร็ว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 
พอดี รถคันนี้ยืมเพื่อนมาเพื่อนตายไปแล้ว รีบไปดีกว่า
เร็ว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 
อย่าเร่งเชอรี่รถมันแรงได้แค่นี้
โห ปากมันเสีย
พูดว่าอย่างไงนะ
อย่าฆ่าคนอื่น
เสี่ยทำเชอรี่ไม่ได้เสี่ยต้องไปลงกับคนอื่นมองอะไรวะ
กล้าพูดนะว่าไม่กล้าทำอ่ะ
มันยกนิ้วกลางให้เสี่ย
เมื่อกี้ยังฆ่าอยู่เลย เร็วเร็ว
รอตรงนี้น้องเชอรี่เดี๋ยวเสี่ยมา
เร็วเร็ว เร็ว
ยืนรออยู่หน้าบริษัทก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้เสี่ยเป็น CEO แล้ว ก่อนหน้านี้เสี่ยออกงานตอนนี้พอเข้ามาก็ถือว่ามาเปิดบริษัทอย่างเป็นทางการ
วิมาแล้ว
Boss.
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเสี่ย
โอเค
เข้ามาเลยน้องเชอรี่อย่าลืมสวัสดี
สวัสดีรอน
เลยสวัสดีด้วย
สวัสดีแล้ว
วายยัง
ไหวแล้ว
อย่าลืมซื้อขนมมาฝากเลขาเสี่ยด้วย
ไม่ซื้อกระทืบให้ด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็เขาชอบมองยั่วเสี่ยเชอรี่รู้นะ
ไม่ได้มองยั่วเสี่ยก็แค่แบบว่ารักเหมือนน้องเอามาช่วยทำงาน
น้องอะไรเหล่า
โอเคเดี๋ยวเสี่ยจะแนะนำธุรกิจอีกอันหนึ่งของเสี่ยให้รู้จักรอบที่แล้วเราไปส่งยากันใช่ไหมรอบนี้เราจะไปขโมยรถเถื่อนกัน
โอ้เชอรี่ชอบเลย
ใช่แล้ว เราจะไปขโมยรถเพื่อที่จะ นำมาแต่งใหม่แล้วก็ขาย
อ่าฮะ
หยุดเมาได้แล้วเราต้องทำงานนะน้องเชอรี่
รู้แล้วก็ขอเกือบดึงไม่ได้หรือไงเรา ปาปาปาเชอรี่พร้อมละ
เดี๋ยวเรา
Remember, I'll do anything as long as it's legal.
ไปขโมยรถ กัน เสี่ยได้ข้อมูลมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเชอรี่รู้สึกมึนๆที่หัว
น้องเชอรี่กินเยอะไปนะสิ
เออนิดนึงนะ
ลงมาลงมา เราได้ข้อมูลมาแล้วว่ามันมีปาร์ตี้จัดแข่งรถอยู่สักที่หนึ่งเราจะไปขโมยมันมา
ลงมาแล้ว โอเค
ไหวไหมเนี่ยน้องเชอรี่ไม่ใช่เมาแล้วมารบกวนเสี่ยนะ
ไว้ ไว้ไว้ไว้เยอะ
แน่ใจนะ
ใช่ใช่
ขึ้นมาเลย
ขึ้น
เสี่ยว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ
ลุยเลยค่ะเสี่ย
ไปกันเลย
เชอรี่อยากปล้นคนแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวเราจะได้รถแพงๆมาขับกัน
ต่อไปค่ะ
ตอนนี้เรามีเบาะแสแค่อย่างเดียวก็คือรูปภาพ
รูปภาพงั้นเหรอ
ใช่ เราไม่รู้ว่ารถจอดอยู่ที่ไหนแต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนั้น
โอเคเลยเชอรี่ชอบเลยขโมยของเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นแถวๆนี้นะน้องเชอรี่
นี่ไง ใช่ใช่ เนี่ยเหรอ
ใช่ จากรูปที่ดูแล้วมันแบบว่า
อ้าว เฮ้ยนี่ไง ใช่ปะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นรถคันนั้นนะ
สีแดงเหรอ
เดี๋ยวเสี่ยขอดูทะเบียนแป๊บหนึ่ง เป็นฟอร์มูล่าสีแดงทะเบียน B1G Boy
B1G Boy
หรือว่า Big Boy นั่นเอง นี่ไงรูปเดียวกันเป๊ะเลย
ใช่ใช่ไปแล้วเสีย
ใช่ไหมใช่คันนี้ใช่ไหม
ใช่โอ้โหสวยมาก
คันนี้แหละที่เราจะเอาไปขายกัน
อยากได้เลย อุ้ย
เสี่ยงัดรถแป๊บ
โอ้ยเสียจะเรียกเขาไม่ได้โอเคอือ
ขึ้นมาเร็ว
ต่อไปต่อไป
เสี่ยไม่รู้ว่าจะมีเด็กแก๊งมากับเสี่ยหรือเปล่า
ใครอะ
หมายถึงว่าพวกศัตรูใช่
ประตูเหรอ อาจจะไม่มีหรือเปล่า
เราต้องขับไป5 กิโล กว่าจะถึงที่หมาย
โอเค
เพราะว่าโกดังรถของเสี่ยอยู่ที่ท่าเรือ
รถเท่มากเลยอะอุ้ยโอ้โหเสีย ดาวขึ้น
โอ้โหตำรวจไล่ตามมาแล้ว
โอ้โหเสียระวัง
โอ้ยมันยิงใส่เสี่ยด้วย
โอ้
เชอรี่ฝากยิงด้วย
หนีเร็ว เชอรี่ไม่มีปืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสี่ยจัดการเอง
ระวังระวังออกขวาไปออกขวาไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
เสีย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 
ขอบคุณที่ชนนะตำรวจหน้าโง่กูไปแล้ว
ไปเร็ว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 เสีย เฮ้ยปั๊มดิปั๊มดิ
รีบหนีดีกว่าพวกมันเยอะเหลือเกิน
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอ้ข้างหน้ามีด่านด้วย
โอ้
ไม่เป็นไรรถคันนี้มันแรงอยู่
โอ้ my god
แค่ขโมยรถคันเดียวนี้ต้องมาทั้งกองทัพเลยเหรอ
อุ้ย โอ้ยเสียโอ้โหขับเป็นไหมเนี่ย
อุ้ย เสี่ยโดนค่าซ่อมไปแล้ว 6,000 ให้ตายสิยิ่งชนเยอะเรายิ่งเสียค่าซ่อมเยอะ
ใช่
เสี่ยพยายามอยู่ เดี๋ยวเราซ่อมเองไม่เป็นไร
ข้างหน้ามีคันนึงโอ้ย โอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยเสี่ยโดนไป10,000แล้ว
คือต้องอย่าชนเลยอะเสี่ยโอ้ย
ใช่โอ้โหไม่ได้จริงๆน้องเชอรี่รถมันเกินควบคุม
อุ้ย คนนี้เจ็บ
ไม่เป็นไรเสียให้แค่10,000พอ จะไม่มีการซ่อมรถไปมากกว่านี้
ไปเลนซ้ายเลยเลนซ้ายเลยเออ
เดี๋ยวเราขับหนีมันอยู่
หนีหนีหนี
ไม่มีใครตามมาแล้ว อุ้ยข้างหน้ามีหนึ่งด่าน
ใช่ออกเลนซ้ายกันนะ เลนซ้ายอ่ะเออ เฮ้ย
ไม่ได้แดกกูล็อก
เลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้าย
ไม่ได้แดกกูล็อก
อีกไกลไหมอะเสี่ย
อีกประมาณ 1.37 กิโล
อุ้ย นั่นไง
โดนไปแล้ว 11,000 เฮ้ย
ข้างหน้ามี ยิงมัน
ที่เหลือเราต้องเอาตัวรอดจากตำรวจให้ได้
โอ้โหแล้วจะได้เหรอ
ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเสี่ยเก่งเรื่องนี้ เรื่องนี้ตำรวจได้เสี่ยถนัด
มันพังได้เหรอ
เปิดประตูสิว่าไอ้หน้าโง่
มันเปิดไม่ได้
ให้ตายสิ
ทางตันเสีย
ไม่นะ
เสียมันไม่เห็น
มันไม่เห็นเสี่ยแล้วเสียรถไปแอบแป๊บหนึ่ง
เสียทำอะไร
เสี่ยพยายามจะเอารถเข้าไปแอบอุ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
มันต้อง อยู่นี่ไหนอะ
นี่ไงมันกระพริบแล้ว
โอ้ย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  โอ้โห
ขอตัวก่อนนะพวกตำรวจหน้าโง่ ไม่ต้องตามมาไอเวน อุ๊ยข้างหน้ามีหนึ่งคนออกขวาเลยแล้วกัน
หนีแล้วหนีขวาขวาเลยขวาเลยขวาเลย
การไล่ล่า
ระวังน้ำมันมีน้ำเปล่าวะไม่มีโอเค
ไม่มี
โอเค
การไล่ล่าของตำรวจนี่มันโหดจริงๆ
วู้ฮู้
โดนไป 11,000 เลยเหรอเนี่ยโหดใช่ย่อย
ไม่เป็นไรหรอกเสียเงินเยอะนี่
เยอะแต่ก็หมดได้เหมือนกันน้องเชลลี่อย่าลืม
นั่นแหละเอ้ยข้างหน้ามีเลี้ยวขวาไป
เชื่อว่าเราใกล้จะรอดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เรารอดแล้วน้องเชอรี่
เย้ แล้วไงต่อเสี่ย
เอารถเข้าโกดังสิจ๊ะ
วู้ฮู้วู้ฮู้
ดีใจอะไรขนาดนั้นน้องเชอรี่
<laughs> เสร็จแล้วภารกิจของเราในวันนี้
เสี่ยขอเอารถคันนี้ไปแต่งแป๊บหนึ่ง
ว้าว
เพราะว่าเสี่ยจะส่งมันออกไปขายแล้ว นะมาดูซิว่ารถของเรานี่จะแต่งออกมาให้เข้ากับลูกค้าได้ยังไง เราจะขายคันนี้ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 40,000
อืม
อ๋อเราจะได้ค่าคอมมิชชั่น 100,000 เลย จัดไป ทุน 20,000 เอารหัสเลขเครื่องออกเปลี่ยนทะเบียนรถให้เรียบร้อยเพื่อให้พวกมันจำไม่ได้ ต่อไปเปลี่ยนสีเชอรี่ชอบสีอะไรจ๊ะ
ชอบสีเชอรี่ก็คือสีแดง
สีแดงงั้นเหรอมันแต่สีมันก็สีแดงอยู่แล้วนะ
งั้นเอางั้นเอางั้นเอางั้นเชอรี่เอาสีทอง
สีทองไม่มี
เอ้างั้นสีชมพ
มีแต่สีเหลือง
ู
สีชมพูได้อยู่
สีชมพูก็ได้ค่ะเสี่ย
จัดไปมีสีม่วงอ่ะไม่มีสีชมพูคล้ายๆกันเอาไปก่อนต่อไปเป็นอัปเกรดเครื่องต่อไปเป็น เปลี่ยนด้านหน้า เราต้องเปลี่ยนรถให้มันไม่เหมือนเดิมเจ้าของจะได้จำไม่ได้ติดไฟด้วยโคตรเท่
อ่าฮะ
โอ้โหมีลายรถแข่งด้วย เปลี่ยนเป็นลายรถแข่งดีกว่าเชอรี่
ได้เลยค่ะ
กระจกสีนี้เท่อยู่แล้วสปอยเลอร์ต้องติดไม่มีสปอยเลอร์ไม่ได้ สวยเลยต่อไปเป็นล้อสปอร์ต ล้อนี้สวย สีล้อไม่ต้องเปลี่ยน ลุยเลย
นะอยากเห็นแล้ว
เสี่ยกำลังจะเอาออกไปส่งให้ลูกค้า
โอ้
เป็นไงน้องเชอรี่สวยไหมจ๊ะ
สวยมาก
ขึ้นมาเลยคนสวยเสี่ยจะเอารถไปส่งแล้ว
โอ้สวยจัง
ในการเอารถไปส่งนี้เนี่ยเราก็จะมีค่าคอมมิชชั่น 100,000
ว้าว
ในการขับรถห้ามเป็นรอยยิ่งเป็นรอยเราก็จะยิ่งเสียเงินเยอะ
โอเคค่ะ
แต่คิดว่าคงไม่มีตำรวจมาไล่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าคันนี้โคตรแรง อยากเห็นหน้าลูกค้าจริงๆคันนี้เสียขายได้ทั้งหมด 1,900,000
โอ้1,900,000
แต่เราได้แค่ 100,000 นะ
เดี๋ยวค่ะไปดีดีเดี๋ยวชน
น้องเชอรี่ว่าลูกค้าจะชอบไหมคันนี้
ชอบแน่นอนค่ะเสี่ยเขาว่าสวยมาก
รถจะสวยกว่าน้องเชอรี่ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เสี่ยพูดเล่น
เอ้า ไม่เคยจริงใจเลย
อุ้ยฝ่าไฟแดง บอกเลยว่าไม่มีการชนเกิดขึ้น
ก็คอยดู
อยากลองขับไหมน้องเชอรี่
ไม่เอาค่ะไม่แหก
ขับไปส่งลูกค้าสักหน่อยไหมช่วยเสี่ยทำงาน
ไม่เอาค่ะเชอรี่ชอบนั่งสวย
เอ้ยมึงออกซ้ายมึงก็เปิดไฟเลี้ยวด้วยเดี๋ยวไอเวน โอ้ดูเหมือนว่าบ้านของไอ้คนที่ซื้อนี่มันจะรวยน่าดู
ๆหนาอยากเห็น
มันมีบ้านบนนี้ด้วยดูสิ
ว้าว
บอกเลยว่ารถไม่มีเป็นรอย ใครมาซื้อต่อก็จำไม่ได้ว่าเป็นรถที่ขโมยมา
ใช่ค่ะโอ้ยเสียเสียโอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ยรถเป็นรอยหมดแล้ว
โอ้โหก็เสี่ยขับไม่ดีเองอ่ะ
มันออกมามัน
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้ เสี่ยโดนลดเงินเลย ให้ตายสิ
ตอนนั้นน่ะ
มันออกมามันไม่ยอมหยุดอ่ะ จริงๆแล้วทางหลักมันต้องไปก่อน ไอ้นี่ขับรถไม่เป็นเสี่ยโดนหักเงินเลยให้ตายสิ บอกเลยว่าเซ็งเป็ด ไม่เป็นไรหักไปแค่ไม่กี่ร้อย
อ่ะฮะ
เสี่ยสบายๆอยู่แล้ว
ถึงยัง
ถึงแล้วน้องเชอรี่ เรานัดรับรถกันที่นี่ ส่งรถเรียบร้อย
ว้าว
น้องเชอรี่ได้กี่บาทจ๊ะ
ไม่รู้ค่ะกำลังดูอยู่
เสียได้100,000เต็มที่
โอ้100,000
เชอรี่ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ขึ้นเงินเลย
แสดงว่าเชอรี่ไม่ได้สักบาทเชอรี่แค่ติดรถมาเฉยๆ
เอ้า ไอ้เหี้ยหลอกใช้เชอรี่
แค่มานั่งสวยๆเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
เอ้าทำไมเชอรี่ไม่ได้เงินน่ะ ทำไมทำแบบนี้ทำไมเสี่ยหลอกเชอรี่
เสียไม่ได้หลอกเสีย
เสี่ยเอาเงินมาให้เชอรี่เลย
มันให้ไม่ได้มันเข้า
นี่แน่
อุ้ย
เออ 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 หลอกใช้ปอ
เอาเป็นว่า น้องเชอรี่ก็ต้องทำใจไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เดี๋ยวรอบหน้าพาน้องเชอรี่ไปส่งรถอีกดีไหม
ไม่ไป
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม